ใครเคยใช้วินสลิงแล้วสลิงจุกบ้างครับ อาการมันจะเป็นประมาณเนี้ย
เอาถอยไป ถอยไปบ้าง มันจุกแล้วอ่ะ เดินหน้าเดินหน้ามา พอ แป๊บนึง
อ่าโอเคครับ มันจุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ลูกค้าก็สั่งให้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะเขาอยากได้เป็นสายเชือกและอยากได้วินตัวใหม่ ผมก็ไม่รอช้าครับ งั้นก็จัดเลยละกัน แต่ตอนนี้ขอผมขออนุญาตทำทรงแป๊บหนึ่ง เปล่าแล้วครับ วันนี้ผมเหนื่อยมากแล้ว คนเดียวช่วงนี้ ขออนุญาตนั่งหายใจแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะเริ่มจากถอดพวกกระจงกระจังด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วดูอาการว่าจะถอดอะไรต่อ โถไอเตี้ยมาตื่น หน้าเลยฝากระโปรงไปหน่อยเดียวเอง แต่ไม่รู้เป็นไรชอบเล่นแต่ของสูงช่วงนี้ เอามามาไม่เล่นแล้ว เรามาเริ่มจากถอดชุดกระจังหน้ากันก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าจะถอดยังไงได้บ้าง แว็บแรกเกือบร้องไห้ครับ เพราะเห็นขนาดวินแล้วโอ้ยมันคงออกทางบนไม่ได้แน่เลยเดี๋ยวดูทางล่างโอ้ทางล่างก็ปิดสนิท เฮ้ยนี่ต้องถอดกันชนจริงเหรอวะ พอดูไปดูมาดีไอคิวผมยังพอมีเหลืออยู่ เฮ้ยอินเตอร์มันถอดได้นี่หว่า เดี๋ยวก็เลยก็เลยจัดไปเลย ถอดอินเตอร์ เกือบไปแล้ว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งผมเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ตรงปลด free lock ของของวินนะครับ เอ่อของคันนี้ที่เขาทำมาเนี่ยค่อนข้างจะใช้งานยาก เอาง่ายๆว่าใช้งานไม่ได้เลยดีกว่า เพราะกระจังมันปิดอยู่หมดเลย ถ้าจะใช้คือต้องเปิดไอ้บนกระจังออกถึงจะสามารถปลด free lock ของวินได้นะครับ คือตรงฝั่งเกียร์ตรงตัวปลด free lock ครับ มันสามารถปรับหมุนองศาได้ เราสามารถปรับไปให้ในอยู่ในจุดที่เราสามารถเอามือล้วงเข้าไปได้ในการปลด free lock อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูต่อนะครับ ก่อนอื่นก่อนขอถอดสายแบตออกก่อนนะครับ เพราะไม่ชอบเลย ทำอะไรเกี่ยวกับมอเตอร์แล้วไม่ไม่ถอดสายแบตนี่อันตรายมาก โอ้ยเตี้ยเอ้ย นี่รถมันสูงหรือผมเตี้ยเนี่ย โอเค งั้นมาเรามาถอดอินเตอร์กัน จะได้ถอดวินสักที นะครับ เห็นอะไรไหม สายสลิงฟาดอินเตอร์มาด้วยนะ แต่โชคดีอินเตอร์ไม่เป็นอะไร แต่ตอนถอดออกนี่ดูจะเบียดเบียดนิดนึง เอาผ้ารองไว้หน่อยละกันเผื่อตอนดึง นะครับ
พังตัวเองดูแลแทบยัง
อืมบายใจ
ไม่ได้ จะเหลือปัญญาที่ไหนเอาไปแบกรับตัวเธอ
นี่ไงล่ะ
ให้รักฉัน มาเหนี่ยวรั้งเธอ
พอพอกูว่ามึงเลิกร้องเพลงเถอะทำงานทำงาน ให้เวลามันนิดหนึ่งครับ มันเพิ่งอกหักมา โอเค ต่อกัน อืม สมน้ำหน้ามึงสลิงมันแตก แดกไปหนึ่งที ปวดนะครับ ใครเคยโดนสลิงแตก จิ้มมือบ้าง ปวดไหม แล้วก็หนัก เออ ตอนนี้หนัก หนักจริงๆนะ ผมก็ไม่ได้ยกวินที่ใส่สลิงมานานแล้ว แต่เมื่อก่อนเป็นสลิงทั้งนั้นเลย แต่ตอนหลังนี้มามันเป็นเชือกไซเนติก เอ่อ ใช้งานได้เหมือนกันดีกว่าด้วย แล้วไม่จุกด้วยนะครับ เบาๆ ที่มันหนักวินน่ะหนักด้วยสลิงนะครับ อ่ะ โอเค มาออกกัน เนี่ยยกหลังปวดเลยแหละ มันจังหวะ มันเป็นจังหวะที่มันรถมันสูงด้วยครับ มันเป็นจังหวะที่ยกแล้วปวดหลังมาก จังหวะนี้ อ่ะ ออกมาละ โอเค อันนี้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ เดี๋ยวผมค่อยมาทำต่อให้ เพราะคืนนี้ผมขอพักก่อนละ เหนื่อยมาก โอเคครับ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับ
โอ้
อืม สมน้ำหน้าสลิงแดกอีกรอบ บ๊ายบาย